สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมวันนี้มิวสิกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะมาอยู่กันที่สวนเดี่ยวบ้านแพ้วค่ะซึ่งที่นี่นะคะเขามีการปลูกมะพร้าวเป็นจำนวนมากเลยค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามได้ในรายการเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ในสวนมะพร้าวนะคะอยู่กับคุณพี่เดี่ยวนะคะหรือว่าว่าที่ร้อยตรีพิทักษ์พึ่งพเดชนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เดี่ยวค่ะ ที่นี่ค่ะสวนมะพร้าวชื่อสวนว่าอะไรคะ
เดี่ยวบ้านแพ้วนะครับมะพร้าวน้ำหอมของจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็คือในพื้นที่เนี่ย มาปลูกมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็น สินค้า GI ชนิดแรกของจังหวัดสมุทรสาครนะครับที่ขึ้นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือที่หลายๆคนเรียกว่า
ค่ะ
GI นะครับของมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วก็คือด้วยพื้นที่ของสมุทรสาครที่บ้านแพ้วเนี่ยเป็นดินที่รักจืดรักเค็มเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วแล้วก็บวกกับสายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมที่บ้านแพ้วเลยทำให้รสชาติน้ำเนื้อของมะพร้าวน้ำหอมที่บ้านแพ้วเนี่ย
ค่ะ
ได้ความขึ้นชื่อแล้วก็ได้รับความนิยมของลูกค้ามากที่สุดครับ
อืมค่ะด้วยสภาพภูมิประเทศนะคะทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยปลูกมะพร้าวได้ดีแบบนั้นด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ก็คือเป็นดินรักจืดรักเค็มแล้วก็เป็นที่ราบลุ่มมีน้ำตลอดเวลาเลยทำให้พื้นที่ของบ้านแพ้วเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วย หลายๆอย่างครับ
ค่ะ แล้วที่นี่ค่ะปลูกแค่มะพร้าวอย่างเดียวไหมคะหรือว่าปลูกอะไรบ้าง
ก็ พืชหลักของเราก็คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็พืชรองเนี่ยก็จะเป็นพวกพืชผักที่อยู่ในสวนตามใต้ต้นโคนมะพร้าวของมะพร้าวน้ำหอมครับ ครับ
มะพร้าวปลูกยากไหมคะ
ถ้าตัวเราก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเกษตรกรหลายๆคนที่อยากจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมขึ้นมาก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆวางแผนก็ไม่ยากครับถ้าเพราะมะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชที่ ช่วงแรกเขาดูแลเราต้องดูแลเขาแต่วันพอประมาณสัก3-4ปีเนี่ยเขาเริ่มกลับมาดูแลเราแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะเรามีการเก็บเกี่ยวผลผลิตมะพร้าวอย่างไรบ้าง
ก็คือมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยจะออกดอกทุก20วัน
ค่ะ
เราเลยจะต้องเก็บมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยทุก20วัน
ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปดีกว่าค่ะ
นะครับ ถึงจะได้มะพร้าวน้ำหอมที่ กำลังดีครับก็คือ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยเราเก็บเนื้อชั้นครึ่งอีก20วันเนี่ยเรามาเก็บเราก็จะได้เนื้อชั้นครึ่ง
ค่ะ
นั่นครับ
อันนั้นคือการเก็บมะพร้าวเก็บลูกมะพร้าวเนาะย้อนกลับไปนิดหนึ่งค่ะการปลูกมะพร้าวเนี่ยค่ะเราต้องดูแลอย่างไรไหมคะในสวนนี่เรามีคลองล้อมรอบหรือว่าเรารดน้ำให้กับมะพร้าวอย่างไรไหมคะ
ถูกต้อง อ๋อก็คือถ้าเริ่มปลูกมะพร้าวน้ำหอมจนเก็บได้ผลผลิตเนี่ยก็คืออายุ3ปีถึงได้ผลผลิตนับจากวันปลูกแล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็คือ2-3วันรดน้ำครั้งแต่ถ้าเกิดในฤดูฝนเนี่ยก็ไม่ต้องรดเลยครับให้
ค่ะ ค่ะ
ฝนนั้นลดไปครับแต่ว่าส่วนเรื่องการใส่ปุ๋ยเนี่ยก็คือพวกขี้หมูขี้ไก่เนี่ยพวกปุ๋ยคอกเนี่ยก็สัก3เดือนครั้ง4เดือนครั้งครับใช่ครับก็ระยะปลูกของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
6คูณ6เมตรครับแล้วก็ในรอบปีเนี่ยก็คือจะเก็บได้ประมาณ18ครั้งครับแล้วก็
โอ้โฮ
ครั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณเฉลี่ยต้นละประมาณ10ผลครับ
โอ้โฮค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะจำนวนที่เก็บได้อะค่ะ
ก็ในหนึ่ง ในในในหนึ่งในหนึ่งรอบปีเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ180ลูกต่อ1ปีต่อ 1ต้น
ค่ะ
แล้วก็เราก็คูณไปเพราะว่า1ไร่เนี่ยจะเราระยะปลูก6คูณ6เมตรเนี่ยเราจะได้40ต้น ใช่ก็เอาต่อไร่ก็เอา180คูณ40
โอ้โฮ ค่ะ
แต่อันนี้ดึงค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ
โอ้โฮค่อนข้างมีการจัดสรรพื้นที่ของไร่อย่างดีเลยอะ
อาครับเพราะว่าทรงพุ่มของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ6เมตรเราจำเป็นต้องปลูกที่6เมตรเพราะว่าทรงพุ่มใบเขาจะชนกันพอดีถ้าสมมุติว่าจะได้จำนวนต้นเยอะก็จริงแต่ว่าผลผลิตอาจจะได้น้อยเพราะว่าใบเขาทับซ้อนกันการสังเคราะห์แสงอาจจะไม่ดี
ค่ะ อืม ค่ะคือเรียกได้ว่าเป็นการใช้ธรรมชาติในพื้นที่เนาะจัดสรรอย่างดีเลยว่าเราจะปลูกมะพร้าวอย่างไรให้ได้ผลผลิตที่งอกงาม
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วการดูแลล่ะคะนอกจากที่เราต้องวางแผนว่าเรามีจำนวนไร่เรามีจำนวนสวนขนาดเท่านี้แล้วก็มีการวางแปลนว่าเราจะปลูกยังไงให้ได้ผลผลิตแล้วการดูแลล่ะคะการรดน้ำการใส่ปุ๋ย
ครับ อา ก็ถ้าเกิดการรดน้ำการใส่ปุ๋ยเนี่ยหลักๆเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยชอบน้ำนะครับก็คือเราต้องรดน้ำทุก2วันครั้ง2วันครั้งแต่ว่าถ้าเกิดมีเวลาเราก็รดทุกวันวันละครั้งแต่ว่าก็คือเหมือนโชยให้รักษาความชื้นไปในแปลงให้รักษาความชื้นเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาครับผมแล้วทีนี้ส่วนเรื่องใส่ปุ๋ยเนี่ยก็คือจะใช้พวกปุ๋ยคอกก็คือพวกขี้ไก่ขี้หมูเนี่ยสัก4เดือนครั้งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พรวนดินให้เขาคลุกไปกับดินแล้วเวลารดน้ำเงี้ยรากเขาก็จะขึ้นบริเวณตรงที่เราใส่ปุ๋ยไปครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำ
แล้วในการรดน้ำค่ะน้ำนี่คืออยู่ตามลำคลองแล้วก็เรามีการใช้เทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยในการรดน้ำด้วยไหมคะ
ก็วิถีเดิมของผมเนี่ยในคนบ้านแพ้วเนี่ยเราก็จะใช้เรือ
ค่ะ
เรือรดน้ำแต่ว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นแล้วเราก็เลยต้องใช้เทคโนโลยีอะเข้ามาช่วยในแปลงเราก็เลยเปลี่ยนระบบจากที่เราใช้เรือเนี่ยมาใช้ระบบสปริงเกอร์
อืม
ทำงานทั้งสวนก็คือเราแค่
ค่ะ
control อยู่ที่เดียวแล้วก็สามารถให้ปุ๋ยไปทางน้ำได้โดยที่เราไม่ต้องมาเดินทุกต้นปล่อยไปพร้อมกับสปริงเกอร์วันไหนที่เราอยากจะรดน้ำเราก็เปิดสปริงเกอร์แล้วก็รดน้ำทั้งสวนเราก็อาจจะ
อื ม
ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเราจะใส่ปุ๋ยเราก็ไปผสมปุ๋ยบริเวณตรงที่หรือจะใส่พวกจุลินทรีย์อย่างเงี้ยก็ไปใส่บริเวณที่ตรงหัวดูดแล้วก็ปล่อยมากับสปริงเกอร์ทั้งแปลง
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปเดินทุกต้น
ก็เรียกได้ว่าเป็นการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยมา adapt ใช้ในส่วน ของที่นี่เนาะ
ครับผม
แล้วนอกจากนี้ค่ะเมื่อกี้มีการพูดถึงกระบวนการของการใช้ปุ๋ยหมัก
อาครับ
ตรงนี้เราทำยังไงคะ
ก็คือ ก็คือเราจะใช้น้ำมะพร้าวเนี่ยแหละครับที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ทำไปหมักแต่หมายถึงว่า ไม่ได้คุณภาพแต่ได้ธาตุอาหาร
อืม
หมายถึงว่ารสชาติอาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไปทำปุ๋ยหมักแล้วก็เอากลับมาให้ฮอร์โมนพืชเกี่ยวกับมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็พวกเราเลี้ยงไก่เราก็อาจจะเอาไข่เนี่ยมาทำฮอร์โมนไข่แล้วก็
อืม
จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่หลายๆคนรู้จักเราก็ปล่อยไปกับน้ำเลย
ค่ะ
มือเราก็
โอ้โฮ
ไม่ต้องมาเปิดเพราะว่าพวกฮอร์โมนพวกจุลินทรีย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างเหม็นถ้าเรามาบางคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะปล่อยไปกับระบบน้ำมันก็สะดวกง่ายในการจัดการแปลงครับเราก็ต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มขุดแปลงการจัดการแปลงแรกๆครั้งแรกมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราวางแผนจัดการดีๆเนี่ยวันข้างหน้าเราก็จะสะดวกสบายขึ้นโดยที่ใช้
ค่ะ อืม ดีมากเลยค่ะ ค่ะ
ที่กล่าวมาเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับ
อืมแตะเรื่องปุ๋ยหมักนิดหนึ่งค่ะอยากรู้จริงๆเลยค่ะว่าปุ๋ยหมักเนี่ยมีการ หมักอย่างไรเราใช้ สิ่งแวดล้อมในสวนด้วยไหมใช้เปลือกมะพร้าวไหมใช้วัสดุพืชไหม
อ๋อ ก็คือมาปุ๋ยหมักมันจะมี2แบ่งเป็น2นะครับมีปุ๋ยน้ำแล้วก็ปุ๋ยหมักที่เป็นชิ้นหมายถึงว่าเป็นเศษวัชพืช
ค่ะ ค่ะ
ครับพวกหญ้าพวกเปลือกมะพร้าว แล้วก็ลูกมะพร้าวที่เราแคะเนื้อออกแล้วเนี่ยอันนั้นคือทำปุ๋ยหมักที่เป็นกองแต่เรามีปุ๋ยน้ำก็คืออย่างที่เอาไปใส่ถังหมัก
ค่ะ อืม
พวกมาหมักกับพอดอแล้วก็พวกกากน้ำตาลบวกกับพวกวัตถุดิบที่เรามีในสวน
ค่ะ
เนื้อที่มันอาจจะไม่ได้คุณภาพน้ำที่มันอาจจะไม่ได้คุณภาพเราก็กลับมาเป็นฮอร์โมนเป็นจุลินทรีย์ที่จะมา
อืม
ช่วยบำรุงต้นมะพร้าวให้สวยงามครับ
ค่ะคือเรียกได้ว่าในสวนแห่งนี้คือเหมือนใช้ธรรมชาติเนาะน้ำก็น้ำจากลำคลองปุ๋ยหมักที่ดูแลมะพร้าวก็หมักเองด้วยมือเลยไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ก็หมายถึงว่าในสวนเราก็มีปลาเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็
เลี้ยงปลาด้วย
ใช่ครับก็มีทั้งปลาบึกปลาตะเพียนปลานิลอะไรเงี้ยครับก็ปีหนึ่งเราก็จะ ได้ผลผลิตคือปลาเนี่ย
ค่ะ
ในหนึ่งครั้งในช่วงที่ฤดูกาลที่มะพร้าวน้อยในช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราก็จะดูดน้ำอันหนึ่งคือเราจะดูดน้ำเพื่อจับปลาเสร็จแล้วดูดน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นเลน
อืม
โดยการหมายถึงว่าเวลาฝนตกชะล้างหน้าดินลงไปเนี่ยเขาก็จะไหลลงไปในร่องน้ำร่องเราก็อาจจะตื้น
ค่ะ
หลังจากดูดน้ำจับปลาเสร็จแล้วเราก็จะใช้แรงงานคนนะครับโกยดินขึ้นมา
ค่ะ
โปะข้างร่องเพื่อทำให้ร่องเนี่ยยังทรงเหมือนเดิม
อืม
ร่องก็ยังสวยแล้วก็ได้แล้วก็มะพร้าวก็จะงามด้วยเพราะว่าเขาจะได้เลน
ค่ะ
มะพร้าวชอบเลนครับ
เรามีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ เป็นขยะอย่างไรไหมคะ
ก็คือขยะส่วนใหญ่เราก็คือถ้าเป็นพวกอย่างที่บอกเมื่อกี้ทางมะพร้าวพวก
ค่ะ
เปลือกมะพร้าวเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องย่อย
อืม
สับตีไปแล้วก็กองหมักกับพวกขี้ไก่ขี้หมู
ค่ะ
อันเนี้ยก็คืออันนี้คือในส่วนตรงนั้นนะครับ ที่เราจะจัดการ
อืมอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นการดูแลมะพร้าวทีนี้พอผลผลิตของมะพร้าวเรามาพูดถึงผลผลิตกันบ้างค่ะมะพร้าว1ต้นเนี่ยเราก็จะได้ลูกมะพร้าว
ครับ ครับ ครับ
ลูกมะพร้าว1ลูกเนี่ยนำไปทำอะไรบ้างคะ
อ๋อมะพร้าว1ลูกนะครับก็ มีทั้งขายผลสดที่เป็นลูกที่พร้อมทานนะครับแล้วก็อันหนึ่งก็คือเราถ้าเป็นลูกนี้ไม่สะดวกก็คือเราสามารถบรรจุแก้ว
ค่ะ อืม
เอาน้ำเนื้อเนี่ยลงมาบรรจุแก้วที่จะสามารถพร้อมทานได้
จ้ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอาน้ำเนี่ย ไปทำให้เป็นผง
อ้อ
อันนี้มีหลายผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ผลสดบรรจุแก้ว
อืม
มะพร้าวผงอ่า
ผลสดบรรจุแก้วมะพร้าวผงแต่ละชนิดแตกต่างอย่างไรบ้างคะ
ถูกต้องครับ แตกต่างก็คือ2อันดับแรกก็คือเราจะได้ที่เป็นผลิตภัณฑ์สดแต่มะพร้าวผงเนี่ยคือการแปรรูปของมะพร้าวโดยที่เอาน้ำของเขาเนี่ยระเหยออกไปตกเหลือแต่ธาตุอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ที่มาเป็นผงใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติลูกค้าจะทานก็แค่เอาน้ำสะอาดอะละลายกลับ
อืม
ก็จะกลับมาเป็นน้ำมะพร้าวเหมือนเดิม
โอ้โฮเดี๋ยวนี้คือยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีทันสมัยมาก
ครับ ครับ
มีการนำมะพร้าวเนี่ยไปทำเป็นผง
ครับ
แล้วเอาผงเนี่ยมาละลายน้ำแล้วเป็นน้ำมะพร้าวได้ด้วยแล้วรสชาติมันจะเหมือนน้ำมะพร้าวไหมคะ
ใช่กลับมาเป็นน้ำมะพร้าว รสชาติมัน รสชาติก็อาจจะ drop ลงมานิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการแปรรูปแต่ว่าถ้าเทียบถ้าในการขนส่งการจัดเก็บมันก็สะดวกสบายขึ้นครับ
อืมแล้วถ้าเป็นผงนี่เรา
ครับ
ใช้ระยะเวลาที่จะเก็บเขาไว้ได้นานไหมคะ
1ปีได้สบายๆครับ
โอ้โฮคุณผู้ชมขาเดี๋ยวนี้มะพร้าวนี่เราสามารถนำไปทำเป็นผงมะพร้าวผสมน้ำแล้วก็เก็บได้เป็นปีเลยเนาะ
ครับ ครับใช่
รสชาติก็ยังมีความเป็นกลิ่นมะพร้าวเป็นมะพร้าว
ก็ก็อาจจะ drop ลงไปสัก10%
ค่ะ
ถ้าแปรรูปไปแล้วอาจจะเหลือสัก90%ถ้าเราทานผลสดที่เราทานอยู่ปกติ100%ครับ
ค่ะไม่ค่อยมีที่ไหนทำนะคะแต่ว่าที่สวนที่นี่ทำ
<chuckles> ครับ
เป็นที่แรกด้วยไหมคะ
ก็ถ้าในช่วงนั้นคือในตรงเนี้ยเป็นที่แรกครับแต่ตอนเนี้ย
อืม
ก็เริ่มแพร่หลายก็หลายๆคนก็อาจจะ เริ่มทำอยากทดลองอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราให้เจ้าของสวนมะพร้าวค่ะพี่เดี่ยวของเราค่ะพามาดูว่าลูกมะพร้าวเนี่ยมีการดูลักษณะแบบไหนที่สามารถรับประทานได้นะคะเดี๋ยวเชิญพี่เดี่ยวเลยคะ
ครั่บไปครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นเนี่ยอันดับแรกที่เราจะดูว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมันสามารถทานที่เนื้อกำลังดีเป็นยังไงครับกำลังดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันมีกำลังดีชั้นครึ่งกับกำลังดี2ชั้นเพราะว่าเวลาเราไปหน้าร้านเนี่ยลูกค้าบอกว่าขอเนื้อกำลังดีหน่อยถ้าเราเป็นแม่ค้าเนี่ยค่อนข้างลำบากใจนะว่ากำลังดีของแต่ละคนเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าชอบเนื้อชั้นครึ่งหรือ2ชั้น ทีนี้ อันนี้คือผมพามาในลักษณะที่เราดูว่าก่อนที่เราจะตัดออกจากบนต้นเนี่ยลักษณะเป็นแบบไหนนะครับแต่มะพร้าวน้ำหอมเนี่ย3 ปีเราถึงเริ่มเกิดผลผลิตได้จากที่ผมบอกไปข้างต้นว่าจากวันปลูกจนวันเก็บผลผลิตเนี่ย3 ปีเราถึงจะได้เก็บผลผลิตแต่ทีนี้พอเก็บผลผลิตได้แล้วมะพร้าวน้ำหอมจะเก็บได้ทุก20 วัน อันนี้เราจะมาพามาดูดอกของมะพร้าวอันนี้คือดอกของมะพร้าวน้ำหอมที่เขาจะออกมาทุก20 วัน เขาจะเป็นจันแหลมๆด้านบนเนี่ยนะครับ ด้านบนเนี่ยแล้วก็มาเป็นลักษณะแบบนี้ดอกเหลืองๆอันเนี้ยดอกเหลืองเนี่ยเขาจะเริ่มร่วงแล้วบริเวณนี้นะครับเราก็จะต้องนับถอยหลังกลับมานะครับอันเนี้ยทางใบเขาเห็นทางใบไหมครับ อันเนี้ยถ้าเราหันหน้าเข้าต้นเนี่ย เขาจะเวียนมาทางเวียนมาทางขวา มะพร้าวน้ำหอมแต่ละต้นอาจจะเวียนซ้ายเวียนขวาไม่เท่ากันเราก็จะดูนะครับว่าอันนี้เวียนมาทางขวาแล้วก็นับถอยหลังกลับมา1 2 3อันเนี้ยทลายเนี่ยครับเราจะได้เนื้อชั้นครึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้เนื้อที่มันหนากว่าชั้นครึ่งเป็น2ชั้น เราก็ต้องให้บริเวณเนี้ย ดอกตรงเนี้ยนะครับ หลุดร่วงหมดเลยแล้วก็ลักษณะ ลูกตรงเนี้ยนะครับให้เม็ดเท่าเหรียญ10เราจะได้เนื้อทลายเนี้ย ประมาณ2ชั้น อันนี้คือลักษณะของการเลือกมะพร้าวน้ำหอมที่ก่อนที่เราจะตัดออกมาจากต้น
ค่ะ
ครับถ้าเกิดต้นสูงๆเราก็มองขึ้นไปว่าอันเนี้ยดอกเหลืองแล้วดูก่อนทางใบเวียนซ้ายเวียนขวาแล้วก็นับถอยหลังกลับมา
อืม ถึงจะเลือกได้ว่าลูกนี้คือตัดได้แล้ว
ทลายนี้จะเนื้อชั้นครึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้2ชั้นก็แบบที่ผมบอกไปข้างต้น ก็คือให้เป็นเหรียญ10ลูกตรงนี้เท่าเหรียญ10ก็จะได้เนื้อมา2ชั้น
ค่ะแล้วแต่ละทลายเนี่ยค่ะมันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรไหมคะชั้นครึ่งกับ2 ชั้น
ถ้า2ชั้นเนี่ย2ชั้นเนี่ยเนื้อจะหนา
ค่ะ
น้ำก็จะหวานแต่ถ้าเกิดชั้นครึ่งเนี่ย
อืม
ความหวานของน้ำก็อาจจะลดน้อยลงแต่เนื้อเนี่ยสามารถตักเนื้อได้เนื้อนุ่มกำลังดีเลยแต่ถ้าเกิดเนื้อ2ชั้นมันอาจจะแข็งขึ้นมานิดนึง
อืม ค่ะ อืมนั่นเป็นที่มาของคำว่ากำลังดีของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ
ถูกต้องใช่ครับใช่
ว่าแบบบางคนชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบกำลังดี
คือบางคน ชอบทานเนื้อ ชอบทานเนื้อแต่ว่า ไม่ชอบทานน้ำเนี้ยก็คือแล้วแต่กลุ่มลูกค้าเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็บอกขอน้ำหวานๆเนื้อไม่สนใจบางคนบอกขอทานเนื้อนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกให้พอดีกับความต้องการของลูกค้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เดี่ยวอะค่ะช่วยทำให้ดูได้ไหมคะว่าแบบไหนที่เป็นเนื้อกำลังดีที่น้ำหวานอร่อย
อ่า ได้ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู เนื้อชั้นครึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะผ่าให้เดี๋ยวจะให้กินสดๆจากต้นเลยครับโดยที่
ค่ะ อู้
ยังไม่ได้เฉาะออกจากต้นเลยก็คือเดี๋ยวให้ดื่มจากต้นเลยสดๆนะครับ
ค่ะ
ไป
อันนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือทลายนี้ที่
ทลายนี้
ใช่ใช่ที่ผมบอกไว้ก็คือ เนี่ยเรานับถอยหลังกลับมาอันนี้ หนึ่งสองสามก็คือทลายเนี้ยจะได้เนื้อชั้นครึ่งครับ
ค่ะ เราก็คือต้องแหวกทลายก่อนเนาะ
อ่าใช่ครับ ปกติเราก็จะตัดออกไปใช่ไหมตัดส่งให้ลูกค้าเลยแต่อันนี้เดี๋ยวให้มา
ค่ะ
กินสดๆจากต้นครับ
อืม
ว่ารสชาติน้ำของ มะพร้าวน้ำหอมที่บ้านแพ้วสดๆจากต้นเป็นไงครับ
อืมปกติชอบทานมะพร้าวมากเลยนะคะแต่ว่าบางที่เนี่ยเขาก็ กำลังดีกำลังดีแต่ว่าบางทีเราชิมแล้วก็เป็นรสชาติที่สดชื่นแต่ว่าก็ไม่ได้หวานมากแต่บางที่ก็คือหวานมากเลยค่ะ
อ่า โอเค อ่า นี่ครับเนี่ยเนื้อชั้นครึ่งแต่ว่าเดี๋ยวกินน้ำก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ
ลองกินน้ำดูครับว่าสดสด
คุณผู้ชมค่ะนี่เตรียมหลอดมาด้วยค่ะเหมือนรู้ว่าจะต้องได้ชิม
สดสดๆจาก สดสดๆจากต้นครับ
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะคะว่า
ครับ
จากต้นเนี่ยรสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ จะเปรี้ยวหรือจะหวานนะคะคุณผู้ชมค่ะ อืม แบบนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้เนื้อชั้นครึ่งครับ
เนื้อชั้นครึ่งรสชาติก็จะมีความ หวานแต่หวานไม่มากแล้วก็จะมี
ใช่มันจะอมเปรี้ยวปลายๆครับ
รสเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นมากค่ะเพราะว่า มันจากต้นนะ
ได้เดี๋ยวทานให้หมดครับเดี๋ยวผมจะพาไปทานเนื้อครับว่า เนื้อชั้นครึ่งข้างในรสชาติเป็นยังไงครับ
ได้ค่ะแต่ว่าอาจจะทานไม่หมดอาจจะต้องให้ทีมงานช่วยทานนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเฉาะออกมาก่อนไหมคะหรือว่ายังไงดี
ดื่มให้หมดเลยครับสดสด
ดื่มให้หมดเลยได้ค่ะงั้นเดี๋ยวขอชิมน้ำมะพร้าวสักนิดหนึ่งนะคะ
<laughs> สดสดๆก่อนเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่เราได้ดื่มน้ำมะพร้าวจากลูกจนหมดน้ำมะพร้าวแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเนื้อมะพร้าวนะคะจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
ครับไปครับ <coughs> เดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อข้างในนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูเนื้อด้านในนะครับว่าที่ผมบอกว่าเนื้อชั้นครึ่งเป็นลักษณะแบบใดนะครับเดี๋ยวไปดูครับ พี่มีช้อนมาไหมครับ
เดี๋ยวเอาวันนี้ตักเป็นช้อนได้ไหมคะ
อันนี้ครับเป็นช้อนครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ถือผมอันหนึงครับ เนี่ยครับ อันเนี้ย อันเนี้ยลักษณะที่เป็นเนื้อชั้นครึ่งครับบริเวณด้านล่างเนี่ยครับเนื้อก็ยังไม่เต็ม ขอช้อนอันหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
อันนี้นะครับเนี่ยถ้าเราตักเวลาเราตักเนื้อตักที่ถูกต้องนะครับเราจะต้องตักจากตรงที่บางก่อนมาหาที่หนาก็คือลักษณะแบบนี้ครับ
อืม
นี่ครับอันนี้ครับเนี่ยครับเนื้อชั้นครึ่งครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับจะเด้งๆนะครับ
อือหือ
นี่นะครับครึ่งครับ ลองไหมครับ
ได้ค่ะเมื่อกี้พี่เดี่ยวบอกแล้วนะคะว่าให้ลอง เอาเนื้อตรงที่เป็นอ่อนๆก่อนใช่ไหมคะ
เริ่มจากทางด้านบางไปหาทางด้านหนาครับมันจะตัดง่ายกว่า
เริ่มจากทางด้านบางนะคะไปหาด้านหนานะคะโอ้ เนื้อเขาบางมากเลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ
อันนี้เนื้อจะ หวานครับ เนื้อจะหวานมาก
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมะพร้าวจากต้น รสชาติดีค่ะ เราก็ได้ดูมะพร้าวแบบชั้นครึ่งไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งรูปแบบกันค่ะให้พี่เดี่ยวพาดูเลยค่ะ
ก็หมายถึงว่าลักษณะที่ผมบอกไปเมื่อกี้แบบนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
ถ้าเราตัดเนี่ยนับถอยหลังมาเราได้ชั้นครึ่งนะครับ แล้วมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยดอกเขาจะออกตรงข้ามกันเขาจะออกทะแยงตรงข้ามกัน
ค่ะ
เราก็จะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นทลายนี้ถ้าเราผ่าทลายนี้เนื้อข้างในจะเป็น2ชั้นด้านบนกับด้านล่างอ่ะเนื้อเขาจะใกล้เคียงกัน แล้วก็น้ำเขาจะหวานกว่าทลายที่เราดื่มเมื่อกี้
ค่ะ
ครับอันเนี้ยทลายนี้จะได้เนื้อ2ชั้นครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อ2ชั้นนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับก็คือทลายนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ขอลูกนั้นนะครับ
นี่ค่ะ
อ่ะอันนี้ถ้าบริเวณ เราจะดูนะครับ อันนี้นะครับขั้วตรงบริเวณนี้นะครับเทียบ2ลูกนี้ครับอันนี้จะมีวงขอบขาวๆนะครับแต่บริเวณนี้จะค่อนข้างเขียวถ้าวาง2ลูกด้วยกันเนี่ยก็คือให้สังเกตดูนะครับ อันนี้ถ้าเราไปเจอที่อื่นเนี่ยอันนี้จะอ่อนกว่าบริเวณที่เป็นขอบขาวๆนะครับเนื้อจะอ่อนกว่าบริเวณขอบที่เป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะผ่าลูกนี้นะครับว่าดูว่าข้างในเนื้อเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห โอ้
เนี่ยครับ
เนื้อสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเห็นสีขาวชัดเจนเลยนะคะมันจะมีความหนากว่า
อันเนี้ย ถ้าดู ลูกนู้นกับลูกนี้นะครับอันเนี้ยเนื้อจะหนากว่า
ค่ะ
ลองกินน้ำลูกนี้ดีกว่าครับ ลูกนี้จะหวานกว่าลูกเมื่อกี้
ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวลองชิมน้ำหน่อยนะคะเพราะพี่เดี่ยวของเรานี่ทำมาให้จากต้นเลยนะคะ
ครับ
อืม มีความหวานมากค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีความสดชื่นเนาะน้ำมะพร้าวมันก็จะสดชื่นอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าจากต้นอร่อยแบบนี้นี่เองค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ดูลูกมะพร้าวนะคะว่าเนื้อชั้นครึ่งเนื้อ2ชั้นเป็นลักษณะแบบไหนรสชาติอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าสวนค่ะไปดูในสวนมะพร้าวกันค่ะว่ามีอะไรอีกเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสวนมะพร้าวค่ะเดี๋ยวให้พี่เดี่ยวของเราค่ะแนะนำสวนมะพร้าวค่ะนอกจากมะพร้าวแล้วเรายังมีการปลูกผักชนิดอื่นๆด้วยไหมคะ
ก็ในสวนเนี่ยหลักๆพืชหลักก็คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับแต่ว่าพืชรองเราตอนนี้ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเริ่มต้นก็คือเป็นมะเขือเปราะนะครับแล้วก็พริกหอม
ค่ะ
แล้วก็ฟักทอง
ค่ะ
แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือผักบุ้งจีนนะครับอันนี้ครับอันนี้คือผักบุ้งจีนเนี่ยก็คือ
อืม
<coughs> อายุเขาได้แล้วครับเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คืออันเนี้ยครับก็คือเดี๋ยวเราก็ไปกำละ5 บาท10 บาทเราก็ได้ตังค์มากินข้าวแล้ว
อ๋อ คือผักบุ้งจีนเอาไปทำคะน้าผักบุ้งอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ผักบุ้งไฟแดงแล้วก็อ่ะ
อา
ถ้างบหน่อยก็มาม่าผักบุ้งไฟแดง
ค่ะ
<laughs> อันเนี้ยครับแล้วก็จะมี หลายอย่างครับคะน้าก็มีครับแล้วก็กวางตุ้งก็มีครับอยู่คนละร่องครับมีแต่ว่าร่องเนี้ย
โอ้โฮ
จะเป็นผักบุ้งจีนทั้งหมดครับครับอันเนี้ยคือเราก็ รายได้เสริมจากตัวมะพร้าวน้ำหอมครับอันนี้ก็อาจจะเป็นค่าน้ำลูกน้องค่าแรงลูกน้องอะไรเงี้ยครับเราก็เอาค่ามะพร้าวไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ โอ้โฮแล้วการดูแลของผักเหล่านี้อะค่ะเราดูแลอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็คือหมายถึงว่าเรายังไงเราก็ดูแล รดน้ำใส่ปุ๋ยมะพร้าวอยู่แล้วอันนี้คือเป็นผลพลอยได้จากการที่เราดูแลมะพร้าวน้ำหอมอยู่แล้วครับแล้วก็การจัดการหญ้าที่เห็นเขียวๆอย่างเงี้ย <coughs> คือเราใช้ตัดหญ้า
ค่ะ
แล้วพวกวัชพืชเงี้ยมันก็ลงไปคลุมหน้าดินมันก็รักษาความชื้นให้ดินแล้วก็ เปิดระบบสปริงเกอร์ ดินก็อุดมสมบูรณ์ต้นมะพร้าวก็งามผักก็งาม
ค่ะ
ขนาดว่าหญ้ากับผักยังงามเลยครับแล้วมะพร้าวน้ำหอมจะไม่งามได้ไงครับ
โอ้จริงด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะด้านหลังเนี่ยค่ะจะเห็นผักบุ้งขึ้นรายล้อมเรียงรายเลยนะคะงดงามมากเลยค่ะจริงอย่างที่พี่เดี่ยวบอกว่าขนาดผักยังงดงามขนาดนี้ทำไมมะพร้าวจะไม่งอกงามนะคะ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พี่เดี่ยวค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมค่ะที่สนใจจะปลูกพืชทางการเกษตรแล้วใช้ธรรมชาติเนี่ยเป็นส่วนช่วยในการดูแลต้นไม้ค่ะ
ก็ถ้าจะฝากนะครับว่ามันมีอะไรเยอะมากครับแต่ว่าถ้าจะเริ่มต้นจากการปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยอยากให้มาศึกษาเรียนรู้ก่อนที่เราจะวางแผนดีกว่าครับว่า เราจะไปประยุกต์ใช้กับแปลงของเราในพื้นที่ของเราแบบใดแล้วค่อยมาคิดวางแผนดำเนิน แล้วก็ มาสามารถมาปรึกษามาคุยที่สวนได้เราก็ยินดีให้ความรู้หมายถึงว่าต่อยอดกับคนที่ มีผลผลิตอยู่แล้วและ เริ่มที่อยากจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมว่าเรามีเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย มานั่งคุยกันจะได้ความรู้มากกว่าที่เราจะแบบโทรคุยกันครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็ได้เคล็ดลับข้อมูลดีๆจากพี่เดี่ยวมากมายเลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เดี่ยวมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและด้านหลังของเรานี้ค่ะ คือสวนมะพร้าวที่ได้ทำการเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้เห็นว่ามะพร้าวนะคะมีการปลูกที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้พาคุณผู้ชมมาดูกันแล้วค่ะว่าการปลูกมะพร้าวปลูกอย่างไร การดูแลมะพร้าวดูแลอย่างไรนะคะ วันนี้รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมค่ะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันสิริการพรหมเกิดพร้อมทีมงาน NBT ภาคกลางขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ